มาพบพ้อกันเนาะ มื้อนั้นเป็น EP 3 มื้อนี้เป็น EP 4 เด้อมื้อนี้สิไปตัดเป็นตอนที่ 4 ให้ ตอนที่ 4 นี่ก็สิเล่าเรื่องเริ่มเฮ็ดเวียกเลย ที่ว่าไปอยู่พุ่น มันให้เงินแล้วให้หยังเรียบร้อย แล้วมันให้เริ่มเวียกเลย สอนเวียกสอนงานให้เลย สอนให้เราเป็นเลย สอนเก็บตอกเก็บแตงเลือกได้เนาะ คัดแยกได้ มันสิมี 3 เกรด A B C เฮาก็เรียน มันสิมีล้อ ล้อน้อยๆเนาะ อยู่ให้เฮาเก็บแตง ล้อเป็นล้อ ล้อสี่ตีนนี่แหละ ล้อคือน้อยๆ อยู่ได้สองข้าง ข้างนี้ข้างนั้นอยู่ได้เบิดสองข้าง ล้อน้อยๆ แล้วมันสิวางเป็นบล็อก บล็อก บล็อก สามบล็อก ล้อหนึ่งใส่ได้สามบล็อก แต่เฮาใส่สี่ห้าบล็อก เพื่อเก็บแล้วก็บ่ได้ไปยกหลายเทื่อเนาะ สามบล็อกมันสิแยกเลือกเลย หมากแตง เก็บ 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 คัดแยก หมากเกรด A เกรด B เกรด C เก็บ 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 มันสิมีเขาเฮ็ดเป็นกรีนเฮาส์ เป็นเฮือนฮ่มให้มันเนาะ มันสิมีร่องไผร่องมัน เลาะเก็บได้ เฮาก็ได้เก็บไปตามร่องมัน เก็บ คัดแยกแล้วก็ไปตั้งไว้ แล้วก็สิมีรถคนไทยเขาเจ้ามาขนเอา เป็นแพ็ค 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 มันสิมีผ้า ผ้าเป็นเจีย คล้ายๆ คือเจีย AC เนี่ย แต่ว่ามันเป็นสีเหลืองเนาะ เจียนั่น เจียแพ็คต้นแตง แล้วบ่ได้ถ่ายรูปมาให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าตอนอยู่หั้นบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ แต่ว่าจินตนาการเอาเด้อ จินตนาการเอา จินตนาการเอาว่า เออ เป็นแบบนั้น แบบนั้น แบบนั้น เก็บยกแล้วคนไทยก็มาเก็บเอาแหละ คนไทยก็ โอ้ แก่เอา แก่เอาหมากแตงไป โอ้ มื้อทำอิดนี่ รู้สึกว่าเมื่อยเบิดเลยเด้ มื้อทำอิดนี่ โอ้ย ตอนแลงมาเนาะ หลังจากเลิกเวียกมาเก็บแตงแล้ว โอ้ยเนาะ ย่างก็บ่อยากไป มันสิมี เฮาตั้งกลุ่มกันอยู่ลาวนี่ 10 คน ตั้งกลุ่ม WhatsApp ตั้งกลุ่มว่าข้อยมาแต่โฮงเฮียนนี้ โฮงเฮียนนี้ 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 แขวงนี้ แขวงนี้นะ แชทหากันนะ โอ้ย ไผก็ส่งลงกลุ่มนะ เมื่อยแฮง บางคนก็ว่า ขออภัยเนาะ บางคนก็เหี่ยวจนบ่อยากออก เขาเจ้าว่าเด้ เพราะมันเมื่อยแฮง เฮ็ดเวียกหนัก เฮาก็หนักพอแฮงเนาะ เฮ็ดเวียกรู้สึกว่าเมื่อยแฮงนี่มื้อทำอิด โอ้ย ไปมาพักผ่อน เจ็บเบิดหลังเบิดแอว ก็เฮ็ดไปทุกมื้อเนาะ เฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อแล้วบัดนี้เริ่มชินแล้ว เริ่มชิน เริ่มชินระบบวอกระบบเวียกแล้วบัดนี้ ชินฮู้เบิดแล้วบัดนี้ แต่ง ชินแล้วบัดนี้ เดือนทำอิดนี่มันสิบ่ไปเฮียนเนาะ เฮ็ดเวียกเบิดเดือนเลย แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งนี่พักมื้อหนึ่ง คันมี OT ก็ไปเฮ็ด OT มันสิจ่ายเป็นเงินสด พอได้มาซื้อกับข้าวกิน บ้านมัน ไปเฮ็ด OT ก็มีเนาะ เดือนแรกผ่านไป เดือนแรกผ่านไปก็ถือว่าฮู้เวียกฮู้งานเบิดเลยเนาะ จ่ายเงินเดือนออกมาปึ๊บ เดือนแรกก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ເພາະວ່າເຮົາໄປພຸ້ນ ເຮົາຢືມເດ້ ຢືມຈາກພີ່ນ້ອງໄປພຸ້ນ ຄືວ່າຂ້ອຍໃຊ້ປະມານ 3 ເດືອນນີ້ແຫຼະ ຖືວ່າຈຸບນະ ເງິນຈຳນວນທີ່ຂ້ອຍຢືມມາ ພັນປາຍກວ່າຫຼຽນ ຂ້ອຍຢືມມາ ຂ້ອຍໃຊ້ ຂ້ອຍຈື່ 3 ເດືອນຈັ່ງໄດ້ໃຊ້ໝົດ. <coughs> ບາດນີ້ກ້າວເຂົ້າເດືອນທີ 2 ເນາະ ໄປຮຽນເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ໄປຮຽນ ມີລົດຮັບໄປຮຽນໄດ໋ ມື້ ຄືວ່າຈື່ໄດ້ຕອນວັນຈັນເນາະ ໄປຮຽນ ຈື່ໄດ້ວັນຈັນ ວັນຈັນໄປຮຽນ ຊິແບ່ງກັນໄປຮຽນໄດ໋ ຕອນໄປຮຽນ ໂຮງຮຽນທີ່ເຂົາຈັດໂຄງການເນາະ ໂຮງຮຽນອີ່ຫຍັງກໍ ຄິດຊື່ບໍ່ອອກ ອັນນີ້ເວົ້າຫຼາຍກໍໄດ້ ມີຫຍັງ ລູປິນ ລູຟິນ ລູຟິນ ຕາມຊື່ ໂຮງຮຽນລູຟິນຢູ່ພຸ້ນ. ມັນມາຮັບແລ້ວ ມັນໄປຖ້າລົດ ຕື່ນມາກໍຄືເຮົາໄປເຮັດວຽກຫັ້ນແຫຼະ ຕື່ນມາກຽມກັບເຂົ້າ ກຽມຫຍັງ ກໍໄປນັ່ງຖ້າລົດພຸ້ນ ກໍຈະມີລົດໂດຍສານມາຮັບ ແຕ່ເພິ່ນມີລົດຕູ້ດອກ ບ່ອນເຮົາໄປຟາມແຕງ ລົດຕູ້ຮັບໄປ ມາຮັບ ເຮົາຮັບ ເລາະຮັບເຂດພວກເຮົາຮັບຜິດຊອບ ເຂົາຈະເລາະຮັບບາງຄົນມາກໍໄປສົ່ງໂຮງຮຽນ ກໍລົງໄປ ໄປຕອນແລກກໍແບ່ງກັນໄດ໋ ໄປຕອນແລກ ຖືກຫ້ອງຮຽນ ຮຽນກັບສ່ວນຫຼາຍຄົນກຳປູເຈຍເນາະ ຕອນນັ້ນ ຄົນກຳປູເຈຍ ກະໄດ້ສ່ຽວກຳປູເຈຍກະຫຼາຍຄົນເຕີບເນາະພຸ້ນເນາະ ເຂົາເຈົ້າເວົ້າໄທເປັນເດ້ ຄົນກຳປູເຈຍເວົ້າໄທໄດ້ ກໍບໍ່ເຖິງວ່າເກັ່ງ ກໍຖືວ່າເວົ້າໄດ້ໃນລະດັບໜຶ່ງນະ ກໍໄດ້ສ່ຽວກຳປູເຈຍໄດ້ໄປພຸ້ນກໍໄດ້ ໄປຮຽນ ສ່ວນຫຼາຍຄົນກຳປູເຈຍເບິດຫ້ອງ ກຳປູເຈຍແລ້ວກໍລາວຢູ່ຫັ້ນ ເຂົາແຍກໄປຢູ່ຫັ້ນ ຄົນລາວເຮົາ ເວົ້າພາສາກໍເວົ້າພາສາອັງກິດໃສ່ກັນ ບາງເທື່ອກໍພາສາໄທ ຂ້ອຍເອງກໍບໍ່ເກັ່ງພາສາອັງກິດ ເວົ້າໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຖູໆໄຖໆ ພໍໄດ້ເວົ້າລົມຫົວກັນຊື່ໆ. ໄດ້ສ່ຽວແລ້ວໄປຮຽນ ມັນມາ ມັນຢາຍຄອມໃຫ້ເນາະ ຄອມໜ່ວຍໜຶ່ງໃຫ້ຄອມ ສະເພາະຜູ້ທີ່ວ່າໄດ້ ຜູ້ທີ່ໄປໄດ້ນະ ຄອມຜູ້ລະໜ່ວຍ ຜູ້ລະໜ່ວຍ ກັບມາເພິ່ນກໍຖືມາກໍຂາຍ ເພິ່ນກໍມີບາງຄົນກໍໄດ້ ຢາກຖືມາພີ້ ຄືຂ້ອຍຖືມາ ມາໄວ້ໃຊ້ ປັດຈຸບັນນີ້ກໍຍັງໃຊ້ຢູ່ຄອມ ກໍຄອມເກົ່າແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນຄອມໃໝ່ ມັນປົກກະຕິເຂົາແລ້ວ ມັນຫຼາຍຄົນເຂົາເອົາມາຢາຍ ແລ້ວຄອມເຂົາເຈົ້າກໍຕັດເງິນເດືອນເຮົາແຫຼະ ເປັນເດືອນເປັນເດືອນ ເຂົາບໍ່ຕັດເບິດບາດດຽວດອກ ເຂົາຕັດທີລະເດືອນ ທີລະເດືອນ ຄ່າຄອມພິວເຕີ ຄ່າປີ້ຍົນ ປີ້ຍົນບັດມານີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ເດ້ ມີແຕ່ວ່າມັນຊິຕັດເອົາເງິນເດືອນຂອງເຮົາ ກໍສ່ຳເຮົາຊື້ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມັນຊິຕັດເອົາເງິນເດືອນຂອງເຮົາແຕ່ລະເດືອນແຕ່ລະເດືອນ ຈຸບໆ ປີ້ຍົນເລີຍ. ກໍຮຽນແຫຼະ ໄດ້ຄອມມາຜູ້ລະໜ່ວຍໜຶ່ງ ຮຽນມາ ຄອມໄດ້ຫຍັງມາກະຮຽນໜັງສື ຫຼິ້ນຂອງຫຼິ້ນຄອມ ໄວຟາຍກໍມີທຸກບ່ອນ ປ່ອຍໃສ່ຫຼິ້ນເລີຍແຫຼະ ນີ້ກໍມາຟາມມາຫຍັງກໍມີໄວຟາຍມັນໃຫ້ຫຼິ້ນເນາະ ໄວຟອກໄວຟາຍ ກໍເສຍທຸກຢ່າງ ເສຍເບິດເນາະ ກໍຢູ່ເຮົາໄປພຸ້ນເນາະ ເງິນຄຳມັນກໍເສຍເບິດ ທັງຄ່າໄວຟາຍ ຄ່າເຮືອນເນາະ ບ້ານເຮົາ ຫ້ອງເຊົ່າ ຫ້ອງແຖວ ຫ້ອງແຖວນີ້ແຫຼະ ຢູ່ພຸ້ນກໍເຊົ່ານຳນາຍຈ້າງເອງເນາະ ມັນກໍສະຫຼາດເນາະ ພວກຜີບ້ານີ້ ບໍ່ດ່າມັນເດີ້ ອີຫຍັງກໍມີແຕ່ເງິນ ມີແຕ່ເງິນ ພວກມັນສະຫຼາດຄືຫຍັງນີ້ ບໍ່ໄດ້ຍອມໃຫ້ເຮົາໄດ້ຢູ່ຟຣີໆເດ້ ຂະໜາດເຮືອນມັນເອງເຮັດໃຫ້ຍັງບໍ່ຢູ່ຟຣີ ຄົມຂີ້ຖີ່. ຢູ່ພຸ້ນກໍມີຫຼິ້ນກິລາເນາະ ຫຼິ້ນເຕະຕໍ້ເຕະບານກໍມີຢູ່ພຸ້ນ ມັນມີເດີ່ນເຕະ ເຕະນຳຄົນໄທເນາະ ກິນບອກກິນເບຍເນາະ ກໍນຳຄົນໄທ ເຈົ້າມີບ່ອນກິນບອກກິນເບຍ ຫ້ອງພວກຫ້ອງເພງ ຂະໜາດປີໃໝ່ເນາະ ປີໃໝ່ຍັງຫຼິ້ນຢູ່ພຸ້ນເດ້ ປີໃໝ່ຕອນຫຼິ້ນຢູ່ອິດສະຣາເອວ ເຂົາດອກເຂົາດາວກໍຫຼິ້ນຢູ່ພຸ້ນ ຕ່າງແຕ່ວ່າເวลາມັນຕ່າງກັນກັບບ້ານເຮົາ ລື່ນກັນປະມານ 4-5 ຊົ່ວໂມງແຫຼະ ຕາມຈື່ບໍ່ຜິດ. ເອົາ ກໍຖືວ່າຢູ່ນີ້ກໍຖືວ່າຈົບສ່ຳນີ້ເນາະ ມື້ຕໍ່ໄປຊິມາເລົ່າກ່ຽວກັບການສິ້ນສຸດການເຮັດວຽກ <laughs> ຢູ່ໃນຟາມໝາກແຕງເນາະ ຊິມາເລົ່າເດີ. ໃຜທີ່ວ່າຢາກຟັງກໍຕຽມລໍຟັງເນາະ ຫັ້ນຊິເປັນ EP 5 ເນາະ ກໍຖືວ່າຈຸດຈົບເນາະ ຈຸດຈົບໃນການເຮັດວຽກຢູ່ຟາມແຕງ ເວົ້າງ່າຍໆ. ເອົາ ລາຍລະອຽດນະ ຊິເລົ່າໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິອຳລາສ່ຳນີ້ແຫຼະ ຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ແດ່ ເວົ້າບໍ່ມ່ວນກໍອົດຟັງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍເປັນຄົນເວົ້າບໍ່ເກັ່ງ. ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ.